สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็น Warm Up EP 4 นะ ก็เป็น Axforce 90 นะครับ ของ Li-Ning นะ ที่เราเห็นไว้แล้วในตอนอัปเดต Li-Ning ครับ อันนี้เราจะมาบอกเท่าที่เรารู้แล้วกัน แล้วก็เท่าที่เราบอกได้ เท่าที่เราเห็นด้วยครับว่ามันเป็นยังไงเนาะ อันดับแรกก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามันคือ Axforce 90 นะครับ ไม่ใช่ 90 Dragon หรือว่า Tiger นะ คล้ายๆกับตัว Blade X 900 ที่ออกมาใหม่ก็คือ Blade X 900 ธรรมดาครับ ในส่วนของสเปคเนี่ยเท่าที่เห็นมานะเขาบอกว่าตัว balance อะไรต่างๆ ก็จะอยู่ประมาณตัว Dragon แล้วก็ตัว Tiger ครับก็จะเป็นไม้กึ่งกลางของทั้งสองไม้นะแต่เขาบอกว่าจะค่อนขยับไปทางตัว Dragon นิดหน่อย ก็คือจะพอทิ้งหัวอยู่นิดหน่อยเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวน้ำหนักก็จะมี 3 น้ำหนักเหมือนกันเลย ก็คือ 3U 4U แล้วก็ตัว 90 จะมี 5U ด้วยครับที่แตกต่างจากตัว 90 Dragon แล้วก็ตัว Tiger แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไทยกี่น้ำหนักครับแต่ผมคิดว่าก็ค่อนข้างดีถ้าดูจากสเปคโดยรวมนะว่า 90 เนี่ยถ้าเป็น 5U ก็โอเคครับเป็น 5U G6 นะในส่วนของความต่างนะครับอันดับแรกคือในเรื่องของวัสดุ ในส่วนของเฟรมเนี่ยอันเก่าอ่ะผมไม่มั่นใจว่าเป็นตัวไหนนะแต่เขาเขียนโดยรวมคือ Military Grade Carbon Fiber นะครับอันนี้เขาเขียนเป็นตัว Medium High Modulus Graphite นะผมว่าก็น่าจะ drop ในเรื่องของความแข็งลงหน่อย แล้วก็เน้นในเรื่องของความยืดหยุ่นมากขึ้น อันนี้จะช่วยเรื่องของอะไรคือ 1 ในเรื่องของ Impact ลูกอะไรต่างๆ จะน้อยลงครับแต่เรื่องของการแรลลี่การตีไกล หรือว่าในเรื่องของการทิ้งน้ำหนักหรือว่าการโฮลูกอะไรจะมากขึ้น แล้วก็ในเรื่องของการ control หรือว่า bouncing อะไรก็จะน้อยลงหน่อยครับถ้าดูจากตัววัสดุนะแต่สิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัววัสดุโพลิเมอร์นะซึ่งก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกเลยว่าคอนเซปต์ของไม้เนี่ยเท่าที่เห็นในป้ายเขานะครับแล้วก็เป็นเหมือนเซลล์หรือว่าคนในบริษัทเขามาอธิบายหรือว่าอะไรเงี้ยจะเน้นไปที่ตัวโพลิเมอร์เนี่ยถ้าเป็นส่วนใหญ่โพลิเมอร์เนี่ยอยู่ทั้งในก้านแล้วก็ในเฟรมครับตัวโพลิเมอร์เนี่ยช่วยในเรื่องของอะไรชื่อของมันก็คือ Polymer Energy Absorption System นะผมคิดว่าตัวเนี่ยจะมาเป็นตัว core หลักแทนตัว HDF Shock Absorption ครับที่ใช้มาเป็นเวลานานเนาะซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าตัว HDF Shock Absorption เนี่ยมันมีความสามารถในเรื่องของการลดแรงสั่นหรือว่าเป็นต้นเหตุของ feel ความนุ่มของ Li-Ning มาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับซึ่งก็เป็นตัวสำคัญทั้งในเรื่องของ feel แล้วก็ในเรื่องการใช้งานเลยนะอันนี้ก็รวมถึงในพวกคาร์บอนที่เป็น TB Nano แล้วก็พวก Military Grade Carbon ด้วยที่เป็นต้นเหตุของ feel Li-Ning นะครับที่มีความแข็งนะแต่ไม่กระด้าง แล้วก็รู้สึกว่ามันเหนียวๆยืดหยุ่นมากกว่าเนาะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกสั่นหรือว่ากระด้างเหมือน Yonex อะไรก็มาจากตัวนี้แหละแต่ที่เนี้ยเขามาเปลี่ยนเป็นตัวใหม่เพื่อวัตถุประสงค์ใหม่ครับเขาบอกว่าตัวเนี้ยมันเด่นในเรื่องของการดูดซับแรงนะซับแล้วก็กักแรงไว้ก่อนที่จะปล่อยแรงออกไป เหมือนว่าเวลาเรางออย่างเงี้ยมันก็จะมีแรงมากระทำกับไอ้พวกโฟมหรือว่าอะไรถูกป่ะถ้าเป็นโฟมปกตินะครับมันก็จะเหมือนค้ำไว้เฉยๆไม่ได้ดูดซับแรงอะไรมาก ดูดซับไว้ก็เป็นแค่แบบลดการสั่นอะไรเงี้ยในส่วนของ energy return ที่ช่วยผลักกลับไป หรือว่าดันตัวก้านหรือว่าตัวเฟรมอะไรเงี้ยกลับไปให้มันมีการสปริงคืนตัวอะไรขนาดนั้นอ่ะมันจะน้อยมากถึงเป็นอย่างพวก solid feel core ของ Yonex ก็ไม่ได้ช่วยในส่วนนี้เยอะนะครับหรือว่าเป็นตัว hard core technology ของ Victor ก็ไม่ได้ช่วยตรงส่วนเยอะในเรื่องของการที่มันผลักหรือว่าดีดแรงกลับไป คล้ายๆกับพวก โฟม Boost ในรองเท้าของ Adidas อะไรเงี้ยที่เขาเน้นในเรื่องของ energy return อะไรอย่างเงี้ยนะถ้าพูดง่ายๆครับไอตัวไม้แบตเนี่ยเหมือนกันผมคิดว่าคอนเซปต์ของที่เขาเอามาใช้เนี่ยเขาจะเอาคอนเซปต์ของโพลิเมอร์อะไรสักอย่างที่มีในเรื่องของ energy return เข้ามาใช้ในตัวไม้ด้วย คือหนึ่งในคุณสมบัติแรกเขาก็ต้องหาวัสดุที่มันทดแทนตัว shock absorption เดิมให้ได้ก่อน ในเรื่องของการลดแรงสั่นหรือว่าอะไรเงี้ยให้ได้ก่อนนะครับซึ่งถ้ามันเป็นวัสดุที่มันเป็น energy absorption เนี่ยมันก็เป็นตัวลดแรงสั่นได้อยู่แล้ว เพราะว่าแรงสั่นหรือว่าพลังงานที่มันมาเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ถึงมือเรา มันก็จะไปอยู่ที่ตัวโฟมหรือว่าตัวโพลิเมอร์ก่อน และทีเนี้ยคุณสมบัติอันอื่นที่เขาเพิ่มขึ้นมาด้วยเขาให้มันสะสมพลังงานด้วยนะครับแล้วก็ในจังหวะที่สมมติว่ามันมีการเปลี่ยน direction ของพลังงานอย่างเงี้ยเวลาเราตีถูกปะก้านมันก็จะงอไปข้างหลังก่อนไอ้การที่มันงอไปข้างหลังหรือว่าเราออกแรงงอไปข้างหลังเนี้ยมันก็จะดูดซับพลังงานไว้ เมื่อมันเปลี่ยน direction หรือว่ามันคายพลังงานออกมา ก็คือกับในเรื่องของทิศทางพลังงานนะครับจากด้านหลังมาด้านหน้าอย่างเงี้ยในตอนที่เราออกแรงหรือว่ากดไม้ลงไปตอนตบหรือว่าตอนตีลูกอะไรต่างๆเนี้ยมันก็จะมีพลังของเราที่งอไปข้างหลังไว้มาช่วยผลักด้วยนะครับเหมือนก็ช่วยดันตัวคาร์บอนที่อยู่ในโครงไม้อย่างเงี้ยไปด้วยทั้งในส่วนของเฟรมแล้วก็ส่วนของก้านครับถือว่าเป็นคอนเซปต์ที่ดีนะก็เอา energy return มาใช้ด้วยการสูญเสีย energy อะไรต่างๆ ก็น้อยลงครับเพราะว่าอันดับแรกเนี่ยไม้ลีนิงหลักๆ จุดเด่นคือตัวของ energy transfer ค่อนข้างดีนะเพราะว่าในเรื่องของการขึ้นรูปที่ค่อนข้างดีตัววัสดุแล้วก็ตัวพวกโฟมมันค่อนข้างดี มันเลยทำให้รู้สึกว่า1ลีนิงอะ feel การตีหรือว่าการออกแรงการงออะไรต่างๆ คิดว่าแฟนคลับหรือน่าจะพอนึกออกว่าตัวไม้อะมันมีความ smooth ถูกป่ะอย่างเช่น h a r b o t e c 9000 ตัว Dragon อะไรเงี้ยยิ่งในยุคหลังๆอ่ะจะมีความ smooth มากขึ้นนะครับแต่ในยุคก่อนนะเนี่ยมันก็จะเน้นเรื่องของพวก Impact แล้วก็เรื่องของการทิ้งน้ำหนักถูกป่ะแต่เรื่องความ smooth ก็ยังเป็นหลัก อันนั้นก็คือมันเกิดจากในเรื่องของวัสดุที่ใช้มันเป็นวัสดุ high grade ครับแล้วก็การขึ้นรูปที่ดีกระบวนการการผลิตที่มีประสิทธิภาพอะไรเงี้ยก็จะทำให้ตัวไม้อะมันมีความซึ่งผมคิดว่าแบรนด์ลีนิงเนี่ยน่าจะเป็นแบรนด์ที่สัมผัสได้มากที่สุดว่าตัวไม้ pure ๆเลยตัวโครงไม้มีความ smooth ในการตีมาก แล้วก็มันเลยส่งให้ในเรื่องของ energy transfer หรือว่าการส่งแรงจากมือคนไปที่ตัวลูกขนไก่จากหน้าไม้อะไรเงี้ยมันเยอะนะครับ อันนี้คือข้อดีแหละของลีนิงอันดับแรกนะ แต่ทีเนี้ยเขาเสริมตัว energy transfer ตรงนั้นด้วยโฟมที่มันเป็น energy return อีกผมว่าก็จะเยอะขึ้นไปอีกครับ ถ้าให้นึกภาพง่ายๆเลยคือเหมือนว่า energy transfer ดีถูกป่ะ เราออกแรง100อาจจะไปที่ตัวลูกสักประมาณ 80 หรือว่า 90%ถูกป่ะ มันก็จะมีแรงหายไปจากตอนที่เรางอไปข้างหลังก่อนที่เราจะออกแรงไปข้างหน้าถูกป่ะ อันนั้นก็คือแรงมันก็อาจจะหายไปนะครับ แต่ถ้ามันเป็นมีตัว shock absorption หรือว่ามีตัวที่เป็น energy absorb กักตรงนั้นไว้ตอนที่แรงมันจะหายไปเนี่ยแล้วมาช่วยเราในจังหวะที่เราจะออกแรงไป มันอาจจะเป็น 95% หรือว่า 100%หรือถ้าตัวสัมประสิทธิ์ในเรื่องของการซับพลังงานนะครับหรือว่า energy return ของตัวโฟม หรือว่าตัวที่เป็นโพลิเมอร์ของเขาทำมาเนี่ยมันมีสัมประสิทธิ์ที่สูง หรือว่ามัน energy return ได้เยอะกว่าพลังงานที่เราใส่ไป ซึ่งถามว่ามันมีไหมมันมีครับในรองเท้าวิ่งอะไรพวกนี้มันค่อนข้างเยอะเลยแหละเผลอๆอาจจะเป็น 2-3 เท่าของแรงที่เราออกไปด้วยซ้ำมันอาจจะกลายเป็น 120 เกิน 100 หรือว่า 150 อะไรอย่างนั้นก็ได้ครับซึ่งมันก็หมายความว่ามันอาจจะเป็นตัวที่ช่วยให้เราออกแรงได้เยอะขึ้นก็ได้นะครับแต่หลักๆ แล้วผมคิดว่าถ้ ไม่ได้เสียในเรื่องของ energy transfer ไป ซึ่งผมคิดว่าในเรื่องของการผลิต Li-Ning ก็น่าจะเนี้ยบในเรื่องของ energy transfer เดิมอาจจะไม่เสียอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะได้ในส่วนของตรงเนี้ยมาช่วยเพิ่มด้วยครับ ผมคิดว่าน่าจะออกแรงได้ง่ายขึ้น ก็ออกแรงได้ขึ้นจากนี้นะ ก็ถือว่าเป็นคอนเซปต์ใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นแล้วก็น่าสนใจดีในรอบหลายปีสำหรับ Li-Ning ครับ ก็ไม่เหมือนค่ายอื่นเลยนะ แล้วก็เอามาใช้ได้ คิดว่าน่าจะค่อนข้างเป็นผลในทางบวกอย่างเดียวเลย ผมว่าถ้าในเรื่องของ shock absorption มันดีอ่ะผมว่าผมไม่เห็นข้อเสียอะไรสำหรับการใส่นี้เพิ่มขึ้นมาเลยครับ นั่นแหละก็ต้องรอดูนะ แต่ข้อเสียที่อาจจะมองเห็นก็พอมีในเรื่องของตอนตีเนี่ยมันก็อาจจะดูดซับแรงแล้วก็ส่งแรงไปได้เยอะถูกป่ะแต่ตอนเราปะทะหรือว่าเรากระทบลูกอย่างเงี้ยมันก็มีแรงที่ส่งกลับมาเหมือนกันนะครับตาม action เท่ากับ reaction ซึ่งไอการที่แรงมาส่งกลับมาตอนนั้นเนี่ยแล้วมันเกิดที่ return ขึ้นอ่ะมันอาจจะทำให้การ handling ยากหรือว่าการตีช็อตต่อไปเนี้ยยาก แต่ตัวไม้คอนเซปต์เขาบอกว่ามันทำให้มาบุกต่อเนื่องมากขึ้นครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้ามันเป็นโพลิเมอร์ที่เมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วมันค่อยคืนแรงเนี่ยบางทีคนที่แรงไม่เยอะอาจจะไม่ได้ใช้ตรงนี้ก็ได้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็มีจุดบอดกัน ต้องดูว่าเขาจะทำส่วนผสมโดยรวมออกมาได้ดีไหมเนาะซึ่งถ้าก้านมันงอง่ายนะอันดับแรกก้านไม่แข็งเนี่ยก็จะทำให้ energy transfer ดีขึ้น แล้วก็ energy absorb ที่ตัวโพลิเมอร์เนี่ยมากขึ้นด้วยครับแต่ถ้าก้านแข็งหรือว่าก้านมันงอยากก็อาจจะต้องใช้แรงเยอะประมาณหนึ่งถึงตัวนี้จะทำงาน ก็เป็นองค์ประกอบอย่างอื่นด้วยที่จะส่งผลต่อตัวนี้ ผมว่าอันนี้ก็เป็นจุดหลักๆของไม้นี่แหละที่ทำให้ตัวไม้เนี่ยน่าสนใจมากๆครับแล้วเป็นจุดใหม่ในวงการแบดด้วยนะที่เอาพวก energy return คล้ายพวกรองเท้าอะไรมาใช้ ก็ถือว่าไอเดียดีก็ต้องรอดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าตัว solid fill core หรือว่าตัว hard core เทคโนโลยีของเตอร์ที่มันมีหน้าที่คล้ายกันอย่างเงี้ยที่ผมบอกไปตอนต้นว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลในเรื่องของ energy return เยอะครับ ต่อมาก็เป็น stabilized elastic shaft system นะ อันนี้มันมีอยู่แล้วแต่เขาเปลี่ยนตัวเนี้ยจากตัว HDF เนี่ยเป็นตัวโพลิเมอร์เมื่อกี้ก็เปลี่ยนใหม่คือตัวก้านนะพูดง่ายๆคือมีทั้งก้านแล้วก็มีทั้งเฟรมไอตัวโพลิเมอร์ซึ่งหน้าที่ก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม แต่การที่มันอยู่ในก้านเนี่ยมันก็มีข้อดีเพิ่มขึ้นมา 1 อย่างนะในเรื่องของการกระจายแรงหรือว่า energy transfer ที่มัน smooth ขึ้นเนี่ยมันเลยทำให้ในเรื่องของการตีต่อเนื่อง หรือว่าการออกจังหวะอะไรต่างๆของไม้มันขึ้นอันนี้ก็เป็นส่วนที่ช่วยเหมือนกันก็ต้องรอดูนะครับว่ารวมๆแล้วเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงเนาะแล้วก็ตัวก้านสำหรับไม้นี้ก็เป็น 64 นะเขาบอกว่ามันเป็นคอนเซปต์ที่เน้นในเรื่องการตีต่อเนื่องมากขึ้น ตัวก้านเก่าเนี่ยเป็น 6.2ถูกป่ะมันก็จะเน้นในเรื่องของการตีแบบ one shot หรือว่าตีช็อตแรงๆอะไรเงี้ยมากกว่าการตีต่อเนื่องก็อาจจะไม่ได้เยอะมากครับแต่ทีเนี้ยมันเป็นก้าน 6.4 แล้วถามว่าอ้าวมันจะตีต่อเนื่องได้ไหมอันเก่าทำไมมันตีต่อเนื่องได้ล่ะจุดที่มันต่างกันอีกจุดคือจุดนี้เลยครับคือเป็นจุดใหญ่เลยนะและผมก็มีความเห็นว่ามันก็ต่างกันมาก แล้วก็อาจจะเป็นไม้ที่ one shot ดีกว่าตัว 90 Dragon หรือว่า 90 Tiger เลยซ้ำครับคือตัวก้านของตัว Axforce 90 มันยาวกว่า ซึ่งยาวกว่าประมาณหนึ่งเลยนะถ้าเทียบกับตรงที่จอยด้วยกัน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นก้าน 6.4 ครับแต่ด้วยโพลิเมอร์อะไรที่มันใส่ใหม่ๆถ้าโพลิเมอร์ตัวเนี้ยมันประสิทธิภาพมากพอ และตัวก้านมันยาวขึ้นอย่างนี้ผมว่ามันมีผลมากกว่าการที่ก้านมันหนาขึ้นมาแค่ 0.2 มิลลิเมตรครับอันนี้ก็ต้องรอดูเนาะว่าตกลงแล้วไม้นี้จะเป็นยังไง ถ้าเป็น 5U ผมว่าก็คงต่อเนื่องได้แหละ แต่ถ้าเป็นตัว 4U ผมคิดว่า one shot อาจจะดีกว่าตัว Axforce Dragon แล้วก็ Tiger ครับแล้วก็ตัวก้านเนาะตัวก้านเป็นวัสดุถอยลงมาเป็น M46 นะครับแล้วก็เป็นตัว T1100 นะก็ เป็นวัสดุหลักที่เราเห็นส่วนใหญ่ใน Harbortech ตัวเนี้ยแล้วก็ MC6 จากตัวเดิมที่เป็น M50 ครับก็ลดในเรื่องของความแข็งแรงอะไรลงมา แล้วก็ในเรื่องความยืดหยุ่นลงมานิดหน่อย ผมคิดว่าถ้าให้ดูนะ Impact โดยรวมอ่ะจากตัวก้านอะไรต่างๆจะน้อยลงนะจากตัวเฟรมอะไรเงี้ยมันน้อยลงของไม้เลยแล้วก็ตัวก้านก็จะค่อนข้างงอง่ายมากขึ้น ออกแรงง่ายมากขึ้น รวมทั้งตัวก้านที่มันยาวมากขึ้นถึงแม้ว่ามันจะหนาคิดว่าอันเนี้ยก็เป็นอีกเหตุผลที่ผมคิดว่ามันเป็นไม้ที่เน้น one shot มากกว่า แล้วก็มันยังมีการเสริมพวก T10 ไปเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการ control อะไรนะครับคล้ายๆแนว Harbortech ก้านของ แล้วก็มีโพลิเมอร์ที่เราพูดถึงด้วย แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์ผมคิดว่าก็ช่วยในเรื่องของการ control อะไรดีขึ้น และในเรื่องของการสปริงตัวอะไรต่างๆอาจจะดีขึ้น ก็คือตัว Ultra High Modulus Graphite ครับอันเก่าน่าจะเป็นเปอร์ไหมเปอร์แล้วก็พวก TB Nano อะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่เห็นนะว่าตัวสเต็มเป็นแต่ไม่ได้เห็นว่ามัน TB Nano เปล่านะครับแต่ตัวเฟรมอะไรต่างๆ ก็เหมือนอันเนี้ยถ้าดูจากก้านอ่ะผมคิดว่า MC6 อ่ะก็คืนตัวค่อนข้างดีแล้ว แล้วก็ T1 เนี่ยก็คืนตัวได้ค่อนข้างดี แล้วก็ตัว Ultra Modulus Graphite ค่อนข้างคืนตัวได้ค่อนข้างดี แต่ผมเข้าใจ concept ที่มันเปลี่ยนเป็น MC46 นะคือมันต้องการให้มันงอมากขึ้น อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เลยคือถ้ามันงอมากขึ้นไอโพลิเมอร์ที่มันเป็น Energy Absorb มันจะได้พลังงานมากขึ้นครับตัว Benefit ในเรื่องของการออกแรงจากคนไปที่ลูกก็จะมากขึ้นอีก แล้วก็พึ่งในจังหวะที่เราดันลูกหรือว่าดันไม้กลับไปอะไรเงี้ยในเรื่องการสปริงตัวจากตัว T10 แล้วก็ตัว Ultra High Modulus Graphite แทน ผมว่าก็ถือว่า work ค่อนข้างโอเคครับ ซึ่งจริงๆมันมีหลายเรื่องที่ต้องรู้เนาะหรือว่าต้องคำนวณได้ในเรื่องของโพลิเมอร์ทั้งในเรื่องของจังหวะการคืนตัว หรือว่ามัน energy return ได้เซนหรือว่ามัน absorb ได้เซนอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวไปรอดูไม้จริงเลยแล้วกันว่ามันทำได้ดีไหมหรือว่ามันทำได้โอเคไหมครับโดยรวมผมว่าดีดูจากภาพโดยรวมถือว่าดีขึ้น แล้วก็เน้นใน one shot อะไรน่าจะค่อนข้าง แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่เป็นเหตุผลหลักที่ผมคิดว่ามันเป็นข้อเสียสำหรับตัว 90 Dragon แล้วก็ Tiger และมันถูกปรับมาในไม้นี้ที่มันทำให้ตัว one shot เนี่ยดีขึ้นไปอีกคือในส่วนของตาไก่นะครับตัวตาไก่เนี่ยจาก 72 รูในตัว Tiger หรือว่า Dragon เนี่ยก็เปลี่ยนเป็น 76 รูแล้วนะครับสำหรับไม้นี้แล้วก็รูที่เพิ่มมาเนี่ยเป็นรูด้านบนคือลดรูร่วมอะไรต่างๆไปทำให้ตัว sweet spot หรือว่าตัว Impact ไม้ตอนตีกับลูกอะไรเงี้ยมันเพิ่มขึ้นด้วย แม้จะเพิ่มขึ้นมาแค่ 4 รูครับแต่ก็มีผลเยอะนะถ้าให้สังเกตดูอย่างเช่นตัว Nanoflare 800อ่ะเพิ่มมาแค่ 2 รูล่างเห็นปะ2รูล่างก็คือซ้ายขวาแค่นั้นเองก็คือเส้นเดียวแค่นั้นอ่ะอันนี้ก็เพิ่มขึ้นมา 2 เส้น 4 รูถูกไหมนั่นแหละผลของการสปริงหรือว่าในเรื่องของการออกแรงในเรื่องของ speed ต้นอะไรต่างๆหรือว่า Impact ของลูกอะไรมันต่างกันค่อนข้างเยอะครับระหว่างมีกับไม่มีนะหรือถ้าใครอยาก test ก็เอาไม้ที่มี 76 รูอ่ะไปขึ้นเป็น 72 รูก็ได้ครับก็ลอง test ได้เหมือนกันเนาะการออกแรงหรือว่า Impact ลูกอะไรนี้ผมว่ามันต่างกันค่อนข้างประมาณชัดอยู่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Warm Up Li-Ning Axforce 90 นะโดยรวมผมว่าไปในทางที่ค่อนข้างดี แล้วก็คิดว่าน่าจะรอซื้ออีกเพราะว่าอย่างที่หลายๆคนรู้นะหรือว่าฟังไลฟ์บ่อยๆผมก็เป็นแฟนคลับตัว 90 Tiger เอ้ย 90 Dragon อยู่แล้ว แต่ตัว Tiger เนี่ยดีจริงนะครับแต่ผมชอบ Dragon มากกว่าเพราะว่าผมชอบสีมันมากกว่า แล้วก็ผมคิดว่าปัจจุบันเนี่ยตัว Dragon อ่ะยังเป็นไม้ที่ดีที่สุดของ Li-Ning ณเวลานี้อยู่คือมันทำได้หลายอย่าง แล้วก็ทำได้ทุกอย่างโดยที่ไม่ยากด้วยครับการใช้งาน benefit ในเรื่องของการออกแรงอะไรต่างๆ ยังเยอะอยู่ว่า 90 Dragon อ่ะเป็นไม้ที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้นะของแบรนด์ Li-Ning นะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ Warm Up EP 3 ไม่ใช่สิ EP 4 แล้วก็คือ Li-Ning Axforce 90 นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะส่วนคลิปนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ